สวัสดีท่านผู้เจริญครับผม ต่อกันเลย ต่อกันเลย กดตัวนี้แหละ กล้องโอเคนะ โอเคทุกอย่าง ไป ยืนอยู่นี่ ยืนอยู่นี่ ไม่ต้องไปไหนอ่ะ ยืนตรงนี้เลย มา พร้อมลุย พร้อมลุย ไอ้จิ้งจอก ไอ้จิ้งจอก ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ มันอยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ย หน้าไม้ หน้าไม้ เอาหน้าไม้มาให้กูเฮ้ย ไอ้สัตว์ ลบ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  เอ้า เหี้ย ทำอะไรวะ โอ้ย อะไรอะ เสียงอะไร เอ้ย โดนเต็มๆ เป็นไงล่ะ ลูกซอง ไอ้เหี้ย เหี้ย โห เลือดโคตรเยอะ เลือดโคตรเยอะ เลือดโคตรเยอะเลย ไม่มีเลือดน่ะ สู้ได้วะ เอ้ย ได้แล้ว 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 โอ้ โอ้ย โดนมาเล่นงาน ตายจนได้ โอ้ สู้ยากเว้ย ไปไป เล่นเรื่อยๆ เล่นเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหา ต่อกันเลย เอ้า เข้าอย่างเร็ว เฮีย เฮีย โอ้โห มา เปิดมาก็เอาอย่างนี้เลย พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน ต้องรีบหนีก่อนอันดับแรก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก เวล 4แม่ง ไอ้เหี้ย นี่ไงสัตว์ เฮ้ย โอ้ย โดนจนได้ ตาย ตายแบบนี้ตาย เอาเลยไปกิน นี่ไงสัตว์ บัฟฟาโล โอวันติน ตาย เอามา เติมเลือด เติมเลือด สวย นี่ไง ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย มึงจะลุมกูทำไมเนี่ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย ลบ มึงจะลุมกูทำไมเอาอะไร นี่ไอ้สัตว์ นี่ไง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่ได้แดกหรอก ไอ้จิ้งจอก สวย ยิง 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 เฮ้ย ลบ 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 โอ้ย เหี้ย โอ้ย โดนกับดักจนได้ โอ้ย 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 เฮ้ย หนี วิ่งหนีดีกว่าว่ะ กูวิ่งหนีดีกว่า หนีละ หนีละ ไปสู้ละ อันแน่ อันแน่ มาใหม่ดิ มาใหม่ดิ โอ้โห โดน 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 อัลฟาก้าเหรอ นี่ไง ตัวอะไรวะ โอ้ย เหี้ย โอ้ โอ้ โดน โดน กูตาย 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 โอ้โห เกือบตายเนี่ย ถอยก่อนดีกว่าวะ โอ้ ตาย เล่นแบบโง่ๆอ่ะ <laughs> โอ้ <coughs> ไม่ มันเปลี่ยนตัวได้หรือเปล่า เปลี่ยนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ อ๋อ เพิ่มเลเวลได้ อัพไป อัพไป เออ อัพเลเวล เออ มันค่อยตีแรงขึ้นหน่อย ไอ้เหี้ยแม่ง เอาเป็นแบบนี้เลย ตีมันแรงๆหน่อย อัพ อัพ อัพเยอะๆ โอ้ เงินไม่พอละ เงินหมดละ ไป ลุยต่อเลย เงินไม่พอ ไม่เป็นไร เลเวล2ละ น่าจะพอได้อยู่ น่าจะพอสู้ได้อยู่ เอ้ย sniper sniper อุ๊ย โอ้ย เหี้ยแม่งเห็นกู เห็นกู มันเห็นนี่หว่า มันไม่ได้อยู่ในทะเลทราย มันก็เห็นนั่นดิ กูขอละนะ ขอหม่ำก่อนละ โอ้ย มันมีระเบิด นี่ไง อะไรนะมึง อะไรนะมึง เฮ้ย ลบ โอ้ย หลบได้สวย นี่ไงสัตว์ มึงทำอะไรวะ ไม่ได้แดกหรอก ระเบิดสีทอง นี่ไง หน้าไม้ ระเบิดเหมือนเดิม นั่นแหละ สวย เฮ้ย หน้าไม้ หน้าไม้ หน้าไม้สีเงิน สวย หน้าไม้สีเงินมาแล้ว แรงกว่าเดิมแน่นอน ลงน้ำอันตรายวะ ลงน้ำแล้วไปไหนไม่ได้เลย อยู่ไหนหมดวะ ข้ามมหาสมุทร ข้ามมหาสมุทรไปกันเลย ไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีใครเลย ไอ้เหี้ยไปไหนวะ ไปไหนหมดวะ แผนที่ก็ดูไม่ได้ อุ้ย กูว่าอยู่ มันทางตันนี่หว่า มันทางตันนี่หว่าไอ้เหี้ย ต้องรีบไปแล้ว ต้องรีบกลับแล้ว ไฟมันลามมาแล้ว โอ้ย โดนกับดักอีก โอ้ย เพิ่มเลยเพิ่มเลย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด สถานการณ์ไม่ดีละ เพิ่มเลือดอย่างเร็วเลย ไปไหนหมดวะ คนไปไหนหมด นี่มึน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 อะไร โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง กูตาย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  โอ้เหี้ยย้ายที่ กูย้ายที่เฉยๆนะอย่าพึ่งดิ โอ้เหี้ยเหี้ย ตาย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  มึงตายมึงต้องตายไม่ใช่กู มึงต้องตายไม่ใช่กู <laughs> รอดปลอดภัยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตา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 ย โอ้ เอ้าเอ้า มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ ที่สาม ที่สามก็ยังดีวะ โอ้ อ้าว ค้างค้าง <laughs> มีค้างด้วย มา ต่ออีกสักด่านสองด่าน อีกสักด่านสองด่านไม่ก็ด่านเดียว <laughs> อีก3 นาที อีก3 นาทีพอเลย เฮ้ย อาวุธอัปเกรดอาวุธอัปเกรดเอาเหี้ยพ่องโอ้โหมาอย่างนี้เลย โอ้โหเหี้ยมาอย่างนี้เลย อันตรายแล้ววะ พี่เห็นกูแล้วนี่ไงสัตว์เห็นเลยเห็นเลย หุยเหี้ย อาวุธอัปเกรด นี่ไงโดน อุ้ยเหี้ยโดนเต็ม มันเห็นกูเหรอวะ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก มึงไม่ได้แดกกูหรอก <coughs> โอ้ยเล่นยากว่ะ เหี้ย เกมมรณภาพไอ้สัส เกมมรณภาพว่ะ อย่าวิ่งหนีดิวะสู้ ต้องสู้เว้ยไม่วิ่งหนีละ เลือดเราได้น้อยเองอะ เฮ้ยเลือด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  จ้าเอ๋วัยรุ่น โอ้เหี้ยมันโอ้ มันเห็นกู โอ้เสียดายว่ะ ไม่น่าโง่เลย เอาอีกสักรอบแล้วกัน <laughs> อีกสักรอบก็แล้วกัน มาอีกสักรอบนึง แม่งมันเล่นยากอะ เล่นกับคนอะ คนแม่งโคตรเก่งอะ เอาใหม่ดิ เฮ้ย หน้าไม้ หน้าไม้สีเงิน เอาอะไรวะแม่งมาก็ยิงกูเลย เหี้ยเก่งเกินไปมั้ง มึงจะตาดีไปไหน โอ้ยเหี้ย กูทำอะไรวะเนี่ย นี่ไงทำอะไรวะ โอ้ย เล็งอะไรเนี่ย ยิงมั่วๆ ยิงมั่วๆเดี๋ยวก็เห็นเอง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มันอยู่ในป่านี่แหละ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว ไม่มีว่ะ ไม่มีวี่แววเลย ออกไปดีกว่าวะ อันตรายแถวนี้ อันตรายสัสๆเลย ระเบิดกูก็ยังไม่ได้เหี้ยแม่ง สู้ได้ไหมเนี่ย หน้าไม้สีเงิน โอเค ไอฮิปโปโบริโอ นี่ไงไอ้สัตว์ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว กูวิ่งหนีแล้ว เฮ้ย ระเบิด ระเบิด ระเบิดสีทองกับสีเงินอะไรดีก่อนวะ ระเบิดสีทองก็ต้องดีกว่าไหมวะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย น้องชาย ลบ เอ้ย สวย ได้แดก ได้แดก เติมเลือด สวย บาเลีย อะไรเอ่ย ยิงระยะไกล โอ้ ยิงไกลไม่ได้ ระเบิดระยะไกล โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เอ้า ชิบหายละ มันมาแล้ว มันมาแล้ว กระแสไฟมาแล้ว แพนด้า แพนด้า แพนด้าคุง แพนด้าคุงทำอะไรเอ่ย แพนด้าคุง แพนด้าคุง เฮ้ย ชิบหาย ชิบหาย ไฟมา ไฟมา อ้าว ชิบหาย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ต้องวิ่งแล้วแบบนี้ ต้องวิ่งแล้ว โอ้โห อะไรวะ ไอ้เหี้ย แพนด้าคุงมันดัก แพนด้าคุงมันดักว่ะ ไอ้แพนด้าคุงแม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ดักกู ดักกูอะ กูอ้อมก็ได้ ไอ้สัตว์ กูอ้อมก็ได้ เอ้า เหี้ย โอ้โห ชิบหายแล้วถอยดีกว่า ถอย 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 แพนด้าคุง ระวังข้าง ข้าง โอ้โห มาเพียบเลย มาเพียบเลยรอบนี้ นี่ไงสัตว์ โอ้ ไม่ได้ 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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ศัตรูเยอะ ศัตรูเยอะ ชิบหาย กูตกลงน้ำ กูตกลงน้ำ โอ้ ตายจนได้ ให้ตายสิ เสียท่าวะ เสียท่ามัน <laughs> วิ่งลงน้ำอ่ะ วิ่งลงน้ำอ่ะ ซื่อบื้ออ่ะ โอ้ โอเค โอเค ช่างมัน ช่างมัน <laughs> ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ